สวัสดีค่ะ Move with Mint นะคะ เรายังอยู่กับเพลง Benz Dum นะคะ กับวิธีการจำว่าจำยังไงให้จำท่าได้เร็ว หรือว่าจำท่าทั้งหมดให้ได้นะคะ โดยที่แบบแรกเราจะมาเริ่มกันที่เคลียร์จังหวะทั้งหมดก่อน ทีนี้ตอนที่เริ่มต้นจังหวะค่ะ intro มันจะมีการนับที่วิธีจำแปลกนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครถนัดนับแบบเดิมไปแล้วที่นับขึ้นที่ 5 6 7 8 ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวมิ้นเองมิ้นจะเริ่มที่ 1 และ 2 และ 3 และ 4 เนาะ อย่างนี้ intro อ่ะมันขึ้นเป็น 1 2 3 4 ปกติเราต้องเต้นที่ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 1 แต่วิธีจำของมิ้นคือมิ้นจะขึ้นที่ 1 2 3 4 แล้วก็เข้าที่ 1 และ 2 และ 3 และ 4 เนาะ เรามาเคลียร์จังหวะกันช้าๆ หลังจากเรานับ 1 2 3 4 แล้วขึ้นห้องใหม่แล้วนะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 สไลด์ เก็บ 7 8 อันนี้คือ 1 ห้อง ไปจำ 1 ห้องแค่อย่างเงี้ยให้ได้ก่อนห้องแรก เราไปห้องที่ 2 เลยสำหรับคนที่ได้แล้วเนาะ 1 2 เก็บขึ้น 3 4 and 5 6 7 และ 8 อันนี้ห้องที่ 2 จบแล้วไปห้องที่ 3 กัน 1 และ 2 ต่อ 3 4 5 6 and 7 และ 8 และ 1 ห้องที่ 4 แล้วนะ เข้าต่อไปที่ 2 3 กระโดด 4 ต่อที่ 5 6 7 8 1 อันนี้จะมีทั้งหมด 4 ห้อง เราทวนตัวเลขช้าๆกันรอบหนึ่ง ตั้งแต่แรก 5 6 7 8 1 และ 2 และ 3 และ 4 and 5 6 7 และ 8 ห้อง 2 1 2 3 4 5 6 7 เข้าที่ 8 1 ห้องที่ 3 2 3 4 5 6 and 7 8 และ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 เนาะ อันนั้นทั้งหมดมี 4 ห้อง ถ้าเกิดสมมติว่าอยากทวนตัวเอง ลองทวนว่าอ่ะ แล้วถ้าเกิดเราจะเข้าห้องที่ 2 เลยล่ะ ห้องที่ 2 คือท่าอะไร เนาะ 8 อันนี้คือจบท่าห้องที่ 1 อันนี้คือห้องที่ 2 อย่างเงี้ย ลองทวนตัวเองไปทีละห้อง ทีละห้อง ทีละห้อง ต่อ 8 ต่อ 8 ก่อน แล้วค่อยพอได้ 8 ที่ 1 ค่อยไปเริ่ม 8 ที่ 2 แล้วกลับมาทวน 8 ที่ 1 กับ 8 ที่ 2 เชื่อมเข้าหากัน พอได้ 2 ห้องนี้แล้ว ต่อท่า 8 ที่ 3 8 ที่ 3 ได้แล้วทวนตั้งแต่ 1 2 3 หลังจากที่เราได้ห้องที่ 1 ห้องที่ 2 ห้องที่ 3 ทวนหมดแล้วไปต่อห้องที่ 4 แล้วก็ทวน 1 2 3 จนถึง 4 เรียบร้อย แล้วก็จะเข้าเพลงและจำได้ง่ายขึ้น ทีนี้อีก trick หนึ่งที่เราคุยกันคือสำหรับคนที่ร้องเพลงคล่องแล้ว เราสามารถจำตามเนื้อร้องด้านนี้ขึ้นไปบน Benz ดำแล้วเราจะออกไปเต้นรำมันเป็นขึ้นไปบน Benz ดำแล้วเราจะออกไป เต้น รำออกไป up และออกไปอย่างแม่นยำ อยากมองเธอเต้นระบำ and and a ฉันเองก็เช่นกัน งั้นเอาชีวิตมาเล่นพนัน แล้วมันจะมีไหลดนตรี แล้วมันค่อยเข้า เพื่อเธอความฝัน ฉันแลกทุกอย่าง จากนี้ยังไงก็ตามนี้ ถ้าใครได้เนื้อร้อง ก็ร้องตามนี้ได้เลย ทวนกันตั้งแต่ต้นจนจบหนึ่งรอบแบบเนื้อร้องเนาะหนึ่งสองสามขึ้นไปบน Benz Dum แล้วเราจะออกไปเต้นรำออกแบบว่าแม่นยำ อยากมองเธอเต้นระบำ ฉันเองก็เช่นกันงั้นเอาชีวิตมาเล่นพนัน เพื่อเธอความฝันฉันแลกทุกอย่าง จากนี้ยังไงก็ตามนี่ตึง สู้ๆนะคะ ลองไปฝึกกันดูเหมือนเดิม ถ้ายังไม่ได้ก็ฝึกซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ สู้ๆนะ แล้วเจอกันค่ะ